ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังหากระเป๋าใบเล็กๆนะคะ ไว้ใช้งานแล้วก็งบไม่ถึง สิบห้าเค นะคะ วันนี้มารีวิว หนึ่ง รุ่นจาก Louis Vuitton ค่ะ ที่บอกเลยว่าหายากมากๆนะคะ แล้วก็น่าใช้งานมากๆเลยนะคะ ซึ่งรุ่นที่ตอนหยิบมาวันนี้นะ ก็คือรุ่นนี้เลยนะคะ ชื่อว่า Palm Twist Chain Wallet นะคะ คือรุ่นนี้นะคะก็จริงๆมันไม่ใช่กระเป๋าสตางค์นะ แต่ว่าก็สามารถใช้เป็นกระเป๋าสตางค์ได้ค่ะ และเขาก็มาพร้อมกับสายยาวด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ ซึ่งที่รองมาเนี่ยคือยังแข็งอยู่เลยอะ่ะ แทบไม่ได้ใช้เลยนะคะ แล้วก็อะไหล่ของตัวสายนะคะ จะเป็นสีเงิน รุ่นนี้ไม่มีในช็อปแล้วนะคะ เรียกว่าเป็นรุ่นที่หายากมากๆเลย แล้วขนาดของน้องเขาอะขนาดกำลังดีมากๆ น้ำหนักก็เบามากๆ แล้วก็สามารถใส่ iPhone Pro Max ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไซส์เต็มๆนะคะ ตั้งแปะไว้ให้ที่มุมคลิปนะคะ จะได้ลองไปเทียบไซส์กันก่อนได้เลยนะ ว่าถ้าจะเอาน้องใบนี้ไปนะคะ จะใส่อะไรบ้างเนาะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ signature ของเขาเลยเนี่ย คือด้านหน้าเลยเนี่ย คือตัวโลโก้นะคะ เป็นตัว V ซึ่งมัน twist ได้ก็คือหมุนได้แบบนี้นะคะ อ่า จะหมุนให้ดู แบบนี้นะคะ ถ้าเวลาเราจะเปิดกระเป๋าเนี่ย ให้หมุนตัว V ข้างหน้านะคะ ให้มากลับเป็นตัว V แบบเดิมแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะเปิดออกมาได้นะคะ แบบนี้ ซึ่งตัวกระเป๋าเนี่ยเขาจะเป็น เว้นแบบตัว V แบบนี้นะคะ ไว้ให้เราไว้ล็อกกระเป๋าได้นะคะ หรือว่า ไว้เปิดปิดได้นั่นเอง เวลาล็อกกระเป๋าเราก็หมุนตัว V แบบนี้นะคะ กระเป๋ามันก็จะแบบถูกปิดเนาะ ก็นี่คือการใช้งานง่ายๆของเขาเลยค่ะ เปิดมาด้านในนะคะ เราก็จะเจอกับลายอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นลายโมโนแกรมแต่ว่าเป็นสีแดงเนาะ ก็เรียกว่าเขามีลายที่หลากหลายมากๆเลย ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นลายใบปาล์มนะคะ ส่วนลายโมโนแกรมสีแดงเนี่ยมันมาถึงด้านหลังนะคะ แบบนี้นะคะ นี่คือฐาน แล้วก็ด้านข้างนะคะ อันนี้ก็คือไม่หนาเลย ขนาดแบบกำลังดีมากสำหรับใครที่ไม่ชอบใบใหญ่เถอะทะนะคะ แล้วก็อะไหล่สีเงินเนาะก็ใช้ง่ายมากๆ แล้วก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการที่อะไหล่มันจะเฟดด้วยนะคะ ส่วนด้านในนะคะก็จะเป็นช่องมาให้แบบนี้นะคะ คือมันเหมือนเป็นแบบจีบๆเยอะอย่างนี้เนาะ แต่ว่าคือมันเป็นล็อกที่ พอถ้าเราใส่โทรศัพท์นะคะ อันนี้เป็น iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะคะ ตันจะลองใส่ตรงล็อกตรงกลางเนี่ยพอดี มันแบบมันโค้งรับกับโทรศัพท์พอดีแบบนี้เลยนะคะ เรียกว่าแบบ มันล็อกลงล็อกพอดีมากๆเลยอะถ้าเราจะใส่อย่างอื่นนะคะ ก็ใส่ได้นะ ยังใส่ได้อยู่ค่ะ แล้วก็เขาจะมีช่องยาว ตรงนี้นะคะให้ด้วย เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ออกก่อนเนาะจะได้เห็นว่าตรงฝั่งนี้นะคะ มันมีช่องการ์ดมาให้ด้วยนะคะ มี หก ช่องด้วยกัน ซึ่งอย่างที่บอกไปจริงๆอ่ะใบนี้มันเรียกว่าเป็น wallet with chain เนาะก็คือเป็นใช้เป็นกระเป๋าสตางค์ได้เลยนะคะอันนี้ แล้วก็นอกจากนี้นะด้านหน้านะคะเขาก็มีช่อง อันนี้จะเป็นช่องซิปนะคะ เราสามารถใส่พวกเหรียญนะคะ หรือว่าของอื่นๆที่เรากลัวว่ามันจะร่วงหล่นนะตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นซิปที่แบบว่าที่จับซิปขนาดกำลังดีนะคะ ก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเนาะสำหรับตัวล็อกแล้วก็ตัวซิปนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเราไม่อยากใช้ตัวสายอันนี้นะคะ เราก็สามารถเอาสายเก็บไว้ด้านในก็ได้นะ แล้วก็ถือเป็นคลัชก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับน้องใบนี้เราก็สามารถใช้ได้ทั้งสะพาย crossbody สะพายไหล่นะคะ หรือว่าเก็บสายถือเป็นคลัชก็ได้นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยตามมีสะพายให้ดูด้วย ก็ลองเลื่อนสารบัญไปดูนะคะได้เลยนะคะสำหรับน้องใบนี้ทวนอีกทีนะคะ ค่าตัวถูกมากนะคะ ไม่ถึง สิบห้าเค เท่านั้นเอง บอกเลยว่าหายากแล้วก็ไม่มีผลิตแล้วนะคะ เรียกว่าน้องใบนี้แทบไม่เจอในตลาดเลยนะแต่ไม่เจอเลยแหละเออนะคะ แล้วก็ด้านหน้าต้องบอกนิดนึงนะคะว่าน้องมีเก็บลายมานิดนึงนะคะ เพราะว่าสภาพเดิมของน้องเนี่ยลายอาจจะมีความแบบว่า หนักหน่วงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเหมือนแม่เก่าอ่ะเก็บอาจจะไม่ค่อยดีนิดนึงนะคะ แต่ว่าในส่วนอื่นๆเนี่ยก็ใช้งานได้ดีเลยนะคะ อย่างเช่น ที่รองบ่าอันนี้นะคะ คือเหมือนไม่ได้ใช้เลยนะคะ ในส่วนอื่นๆก็ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ แล้วก็ใครอยากจะได้น้องใบนี้นะคะ สามารถแคปรูปส่งไปสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ ไลน์ แอท ไวท์ Brandname หรือว่าอาจจะไม่ได้อยากได้น้องรุ่นนี้นะคะ อยากได้เป็นรุ่นอื่นๆนะคะ ก็มีให้ช้อปปิ้งกันเพียบเลยนะคะ อยู่ที่ ไลน์ วี พี Group สามารถไปจอยกลุ่มกันได้นะคะ ที่ top comment เราจะปักหมุดเอาไว้ให้ กดไปที่ลิงก์นะคะ แล้วก็อย่าลืมตอบคำถามนะ ให้ตอบว่า YouTube นะคะ หรือถ้าหากว่าใครมีกระเป๋าแบรนด์เนมนะ ที่ใช้งานจนเบื่อแล้วนะคะ หรือว่าไม่ได้ใช้งานเลย อยากจะมาเปลี่ยนเป็นเงินสดก็สามารถนำมาขายที่ร้าน White Brandname ได้เลยนะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ